สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกๆคนนะคะ จากเมื่อคราวที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนกันเรื่องเอ่อประวัติความเป็นมานะคะ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการ ไหนใครลองไปทำทั้งสิบประการที่ครูบอกแล้วบ้างอ่าน่าจะมีใครที่อยากจะลองทำนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาถอดคำประพันธ์ของเรื่องนี้กันนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปเลยค่ะ
สำหรับบทประพันธ์เรื่องโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการนะคะ หรือว่ากิจสิบประการที่ผู้ประพฤติยังไม่เคยเสียใจนะคะ เรามาดูบทแรกกันเลย บัณฑิตวินิจแล้วแถลงสารสอนเอ่ย ทศนฤทุมนาการชื่อชี้ เหตุผู้ประพฤติปานดังกล่าวนั้นหนอ โทมนัสเพราะกิจนี้ห่อนได้เคยมี เราจะมาถอดคำประพันธ์กันนะคะ คำว่าบัณฑิตนะคะ คำว่าบัณฑิตหมายถึงผู้รู้นะคะ วินิจ คำว่าวินิจหมายถึงพิจารณานะคะ พิจารณา แถลงสาร คำว่าแถลงสารหมายถึงชี้แจงนะคะ ชี้แจง ทศ คำว่าทศ ทศแปลว่าสิบนั่นเองอ่ะหลายๆคนตอบได้นะคะ ทศแปลว่าสิบ นฤทุมนาการนะคะ ก็คืออาการที่ปราศจากความเสียใจนะคะ โทมนัส โทมนัสหมายถึงเสียใจนะคะ โทมนัสหมายถึงความเสียใจนั่นเอง ต่อมานะคะ บทนี้นะคะ แปลว่าผู้รู้เนี่ยได้พิจารณาแล้วก็ได้ชี้แจงว่าถ้าเราเนี่ยปฏิบัติตามทศนฤทุมนาการนะคะ เราก็จะปราศจากความเสียใจนะคะ ไม่ว่าเราเนี่ยจะประพฤติปฏิบัติอย่างไร ถ้าเราทำตามทศนฤทุมนาการนะคะ เราก็จะปราศจากความเสียใจนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นบทนำของเรื่องโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการนะคะ ต่อมาเรามาดูดีไปเลือกเว้นผู้ใดใดเฮยแต่ผูกไมตรีไปรอบข้าง ทำคุณอุดหนุนในการชอบทำนา ไร้ศัตรูปองมาล้าง กลับสองสรรเสริญ คำว่าไปนะคะ ไปหมายถึงไม่ ไปหมายถึงไม่นะคะ คำว่ามาล้าง มาล้างหมายถึงฆ่า หรือว่าทำร้ายนะคะ คำว่าซ้องหมายถึงร้องนะคะ อ่ะ บทนี้นะคะจะกล่าวถึงการทำความดีนั้นไม่ควรเลือกกระทำกับผู้ใดผู้หนึ่ง ควรทำกับคนทั่วๆไป และทำความดีเพิ่มขึ้นด้วยความชอบธรรม จะได้ไม่มีศัตรูคิดร้าย จะมีแต่ผู้ร้องยกย่องเชิดชูนั่นเองค่ะ บทนี้นะคะก็จะกล่าวถึงการที่เราเนี่ยทำดีนะคะ ให้เราทำดีกับคนทั่วๆไปเลยนะคะ ไม่ว่าคนนั้นเนี่ยจะเป็นศัตรูหรือเป็นคนที่เราไม่ชอบ ไม่ว่าใครนะคะ เราก็ให้ให้เราเนี่ยทำดีกับเขานะคะ คนก็จะได้ เอ่อ ยกย่องเชิดชูเรานะคะ ต่อมา บทที่สองนะคะ เพราะไม่พูดร้ายต่อใครเลยนะคะ เหินห่างโมหะร้อนริษยา สะส่อเสียดมารสาใส่ร้าย คำหยาบจาบจ้วงอาคาดขู่เข็นเฮย ไปหมิ่นนินทาบ้าย โทษให้ผู้ใด คำว่าโมหะนะคะ แปลว่า ความหลง หลงนะคะ มารสานะคะ มารสา มาจากคำว่า มุสานะคะ มาจากคำว่ามุสานะคะ ซึ่งแปลว่า พูดเท็จ หรือว่าพูดโกหกนั่นเอง ต่อไป บ้ายนะคะ บ้าย แปลว่า ป้ายสีนะคะ ป้ายสีก็คือการใส่ร้ายเนาะ บทนี้นะคะจะหมายถึงการอยู่ห่างไกลความหลงและความริษยา ไม่พูดจากล่าวเท็จให้ผู้ให้ร้ายผู้อื่น ไม่พูดอาฆาตใคร และไม่พูดนินทากล่าวโทษผู้ใด นะคะ ต่อไป เพราะ ถามฟังความก่อนตัดสินนะคะ เพราะถามฟังความก่อนตัดสิน ยินคดีมีเรื่องน้อย ใหญ่ไฉนก็ดี ยังบ่ลงเห็นไปเด็ดด้วน ฟังตอบขอบคำไข คิดใคร่ควรนา ห่อนตัดสินห้วนห้วน เหตุด้วยเบาความนะคะ คำว่าคดีในที่นี้นะคะ หมายถึง เรื่องราว เรื่องราวนะคะ บ่ลงเห็น บ่ลงเห็นก็คือไม่ลงความเห็น นะคะ ไม่ลงความเห็น เด็ดด้วน เด็ดด้วนแปลว่าโดยเร็ว โดยเร็วหรือว่าทันทีนะคะ ต่อมาคำว่าห่อนครูบอกไปแล้วเนาะห่อน แปลว่าไม่นะคะ เบาความ เบาความหมายถึงการเชื่อโดยง่าย นะคะ บทนี้นะคะจะหมายถึงการได้ยินหรือได้ฟังเรื่องราวใดๆมา ไม่ควรจะเชื่อในทันที ต้องตรวจสอบทวนความ คิดใคร่ครวญให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ อย่าเชื่ออะไรโดยง่ายนั่นเอง ต่อมา เพราะคิดเสียก่อนจึงพูด พาทีมีสติรั้งรอคิด รอบคอบชอบแลผิดก่อนพร้อง คำพูดผางลิขิต เขียนร่างเรียงแฮ ฟังเพราะสนอต้อง โสดทั้งห่างภัย พาทีนะคะ พาทีแปลว่าคำพูดนะคะ คำว่าพร้องนะคะ แปลว่าพูด คำว่าพ่างนะคะ แปลว่าเหมือน คำว่าลิขิตนะคะ คือหนังสือ ต่อไปคำว่าโสดนะคะ โสดไม่ได้อยู่เป็นโสดนะคะ โสดในที่นี้ตอเต่าเป็นตัวสะกดนะคะ หมายถึงหูนะคะ บทนี้นะคะจะหมายถึงก่อนที่จะพูดสิ่งใดนะคะ ให้ตั้งสติให้รอบคอบก่อน เพราะการพูดนะคะที่ดีก็เหมือนกับการที่เขียนที่มีการเรียบเรียงไว้แล้ว ทำให้เวลาฟังเกิดความไพเราะสนอหู และไม่เป็นภัยต่อผู้พูดอีกด้วยนะคะ บทต่อมานะคะ เพราะอดพูดในเวลาโกรธ สามารถอาจห้ามงดวาจาตนเฮย ปางเมื่อยังโกรธาขุ่นแค้น หยุดคิดพิจารณาแพ้ชนะก่อนหน้า ชอบผิดคิดเห็นแม้น ไม่ยั้งเสียความ โกรธานะคะ หมายถึงโกรธนะคะ ความโกรธ แพ้ชนะนะคะ ก็คือฝ่ายแพ้ ฝ่ายแพ้หรือชนะนะคะ ชอบผิดนะคะ ก็คือฝ่ายถูกหรือผิด ฝ่ายถูกหรือผิดนะคะ เสียความก็หมายถึงเสียหายนะคะ บทนี้นะคะจะหมายถึงการรู้จักห้ามตนเองไม่ให้พูดในขณะที่ยังโกรธอยู่ โดยให้หยุดคิดพิจารณาว่าพูดแล้วเนี่ยจะเป็นฝ่ายแพ้หรือชนะ หรือพูดไปแล้วเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิด หากไม่รู้จักยับยั้งนะคะ ก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้นะคะ ต่อมา เพราะได้กรุณาต่อคนที่ถึงอับจน กรุณานรชาติผู้ผองภัยพิบัติเฮย ช่วยรอดปลอดความกระใสสว่างร้อน ผลจากเพิ่มพูนในอนาคตการแห่ ชนจักชูชื่อช้อน ป่างเบื้องปัจจุบันนะคะ นรชาตินะคะหมายถึงคนนะคะ ความกระใสแปลว่าความเสื่อม สว่างร้อนนะคะก็คือสิ้นจากความทุกข์ร้อน สิ้นจากความทุกข์ร้อนนะคะ ป่างนะคะ ป่างแปลว่าเมื่อ บทนี้นะคะจะหมายถึงการมีความเมตตากรุณาและให้ความช่วยเหลือแก่ คนที่ประสบภัยทำให้เขารอดพ้นจากความทุกข์ร้อน ผลที่ได้คือผู้คนจะได้พากันสรรเสริญทั้งในปัจจุบันและอนาคตค่ะ บทต่อไปนะคะ เพราะขอโทษบรรดาที่ได้ผิด ใดกิจผิดพลาดแล้วไปละลืมเลย หย่อนทิฏฐิมานะอ่อนน้อม ขอโทษเพื่อคารวะวายบาดหมางแฮ ดีกว่าปดอ้อมค้อม คิดแก้โดยโกงนะคะ คำว่ากิจนะคะหมายถึงสิ่ง คำว่าทิฏฐินะคะ ทิฏฐิหมายถึงความอวดดี ปดนะคะก็คือโกหกนะคะ โกหก บทนี้นะคะหมายถึงเมื่อกระทำการสิ่งใดผิดพลาดแล้ว ก็ควรลดความอวดดีลง และรู้จักกล่าวโทษ ก็คือกล่าวขอโทษเพื่อลดความบาดหมางลง ดีกว่าคิดหาทางแก้ไขด้วยการคดโกงนั่นเองนะคะ บทต่อมานะคะ เพราะอดกลั้นต่อผู้อื่น ขันตีมีมากมั่นสันดาน ใครเกะกะระรานอดกลั้น ไปฉุนเฉียบเฉกพาน พาเลือดร้อนพ่อ ผู้ประพฤติดังนั้นจักได้ใจเย็นนะคะ คำว่าขันตีนะคะ มาจากคำว่า อ่า ขันตินั่นเองนะคะ มาจากคำว่าขันติ ซึ่งแปลว่าอดกลั้นนะคะ ขันติแปลว่าอดกลั้นนะคะ คำว่ามันนะคะ มัน อ่า คำว่ามั่นนะคะ คำนี้อ่านว่ามั่นนะคะ เป็นโทโทษนะคะ โทโทษ ของคำว่า มั่นนะคะ สันดานนะคะ สันดานหมายถึงนิสัยที่มาแต่กำเนิดนะคะ นิสัยที่มาแต่กำเนิดนะคะ ไปแปลว่าไม่ นะ บทนี้นะคะหมายถึงการมีความอดทนอดกลั้นต่อผู้ที่มาข่มเหงรังแก ไม่ฉุนเฉียวเหมือนคนพาล นี่แหละจะได้ชื่อว่าเป็นคนใจเย็นนะคะ เราต้องมีความอดทนอดกลั้นนะคะ เราจะได้เป็นคนใจเย็นเนาะ บทต่อมานะคะ เพราะไม่ฟังคำคนพูดเพศนินทา ไปฟังคนพูดฟุ้งฟั่นเฟือง เท็จและจริงจานเจืองคละเขา คือมีดเที่ยวกรีดเถือ ท่านทั่วไปนา ฟังจะพาพลอยเข้า พวกเพ้อรังควานนะคะ ฟั่นเฝือนะคะ คำว่าฟั่นเฝือแปลว่าพูดเพ้อเจ้อ อ่า ต่อมาคำว่าเถือนะคะ เถือนะคะ หมายถึงการเชือดลง เชือด การเชือดเฉือน ลงไปนะคะ ต่อมารังควานนะคะ หมายถึง รำคาญ บทนี้นะคะ หมายถึงไม่ควรฟังคนที่ชอบพูดเพ้อเจ้อ มีข้อเท็จจริงบ้าง ไม่มีข้อเท็จจริงบ้าง เพราะเปรียบเสมือนมีดที่กรีดหรือระรานคนไปทั่ว แล้วจะพาเราเข้าไปอยู่ในพวกพูดจาเหลวไหลไปด้วยนะคะ บทต่อมานะคะ เพราะไม่หลงเชื่อข่าวร้าย อีกหนึ่งไปเชื่อถ้อยคำคนหรือแฮ บอกเล่าข่าวเหตุผลเรื่องร้าย สืบสอบประกอบจนแจ่มเท็จจริงนา ยังบ่ด่วนยักย้ายตื่นเต้นก่อนการนะคะ สืบสอบนะคะ แปลว่าพิจารณา คำว่า เอ่อ ตื่นเต้นก่อนการนะคะ ตรงกับสำนวนว่าตีตนไปก่อนไข้นะคะ ตีตนก่อนไข้ นะคะ ซึ่งก็หมายถึงวิตกกังวลไปก่อนนะคะ บทนี้นะคะจะหมายถึงการไม่ด่วนหลงเชื่อหรือตื่นเต้นกับข่าวร้ายที่มีผู้นำมาบอก ควรพิจารณาสืบสาวเรื่องราวที่แท้จริงก่อนนะคะ ที่เราจะหลงเชื่อข่าวอะไรไปนะคะ นี่เป็นกิจทั้งสิบประการนะคะ ที่ผู้ประพฤติจะไม่เสียใจถ้าเราทำแบบนี้นะคะ ต่อมาบทสุดท้ายนะคะ เป็นบทสรุปนะคะ ข้อความตามกล่าวแก้ สิบประการนี้นอ ควรแก่ความพิจารณ์ทั่วผู้ แม้ละไปขาดปานโคลงกล่าวก็ดี ควรระงับดับสู้ สงบบ้างยังดีนะคะ ก็คือ ค่ะ ส่วนบทสรุปนะคะจะแนะนำว่าแนวทางทั้ง สิบ ประการนี้นะคะ ทุกคนควรรู้จักพิจารณา ถึงแม้จะประพฤติตามไม่ได้ครบถ้วนนะคะ แต่ทำได้บ้างก็ยังดีนั่นเองนะคะ โคลงสุภาษิตนฤทุมนาการนะคะ หวังว่านักเรียนนะคะจะได้ประโยชน์จากโคลงเรื่องนี้นะคะ ไปประปรับใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ เดี๋ยวคาบหน้านะคะ เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องคุณค่าของเรื่องนี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คาบหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ